ชาก็ใช้ผัก ให้นะก็ขอผักก็ให้เลยนะ ไม่ได้ว่าตัวเล็กๆกันก็บอกไม่ไปหรอก เขาไม่ชอบ แต่ไม่ชอบนะ อ๋อ อันนี้ผัดไทย อันนี้ผัดไทยต้องให้ปรุงสุกก่อน
ในกรุงเทพไม่มีขายแบบนี้นะ
เออก็ขายเลย
ผมมากินบ่อยแต่ตอนมากินเนี่ยป้าก็บอกว่าอย่าถ่ายเลยคนเยอะ
อ๋อลูกค้าเยอะเอาละลูกค้าขนาดนี้เลย
แต่ผมอะมากินบ่อย
เหรออ๋อ อันนี้ขนมเจ๊ห่อป่ะ
ของชาของชาอันนี้ของ
ขนมเจ๊ห่อป่ะ
อ๋อหนูก็ห่อ
เจ๊ห่อทำขนมอร่อย แต่ธรรมชาติอะคนแถวบ้านก็จะเป็นคนแบบนี้
กำไรไปได้เยอะ
ก็จะเป็นคนแบบเน้นความอร่อย
มาช่วงนี้คน อันนี้เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ค่อยนั่งแล้วเขาจะโทรมาอย่างเดียว
หลายเจ้านะที่กินอ่ะ ก็รีวิวบอกว่าอร่อยอร่อยนะ
โทรมาสั่ง
ไม่ว่าจะเป็นขนมเป็นอะไรเนี่ย พอกินจริงๆแล้วอ่ะ
มากันบ่อย แต่ก็มาถ่ายกันประจำจริงๆด้วยนะ ไปไหนก็เขาไม่ได้เมารถ ใส่น้ำมันหน่อยนึง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ เวลา พรุ่งนี้จะไป
จะเอาผักเยอะนะ เอาผักเยอะนะ
ตามสบายอะไรก็ได้ นัดตาม
เป็นชาชอบกินผักเยอะ ขายนะขายหมดเนี่ย30ก็ขาย กินคนก็มันมีตังค์น้อย อันนี้ก็ไม่ทำแบบ
วันนั้นก็ถ่าย
รวมกันแล้วไอ้นี่นะเดี๋ยวมันได้ไม่เท่ากัน
ถ่ายให้เพื่อนเพื่อนอยาก
จานเฉยๆ แล้ว
ช่องชื่ออะไรนะคะ
จานมาดิ
มีสองคนกันเนี่ย
ไอ้
แต่ก็ได้เห็นช่องยายออนอีก
นึง กำลังรีวิวใช่ไหม
ตอนนี้ก็40 บาทเอง
ซื้อที่ไหนตลาด
หอยบ้านเรามี
เพราะว่ามันอยู่ใกล้เขต สาวแล้ว แล้วเห็นเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าป้าขายตั้งนานอ๋อเขาไปกินตามไปกินตรงนู้น คุยก่อนก็ได้เดี๋ยวมีลูกค้ามาเดี๋ยวไปนู่น
เออเนาะ
เที่ยงผมอุตส่าห์วิ่งมาก่อน เราได้คุยใช่ไหมครับก็คุยแล้วเขาก็ไม่ได้เลย
โอ้ยเขาไปไอ้นี่กันหลายตลบแล้วก็ยังทำอยู่ดี
อืม
ไม่รู้จะทำยังไง เอาอะไร เอาสองกล่อง เล็กเขาแยกขาย
ว่าผม
เออก็แอบถ่ายไปตอนไหน
มีเบอร์หนึ่งเขาเนี่ย หอยทอดผัดไทยมานานยังครับ
โอ้ยเป็นสังกะสาวอะ
อืม
จำไม่ได้แล้วตอนนี้75แล้วนะ
ขาย40-50 ปีได้
ได้อยู่
ก็ขายแต่ตรงนี้แหละครับ
ไม่ตอนแรกขายแหลมฉบัง
อ๋อครับ
ขายแหลมฉบังมา10 ปีอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
แล้วก็
แล้วก็ย้ายลูกเขาไม่ให้ไปขายแล้ว เขาก็เลยให้มาอยู่บ้านนี้พอ
อ๋อ อ๋อ
หลานก็เป็นประธานชุมชนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เลยให้มาขายนี่ให้ลองมาขายดูก็ขายดีดีดี
ครับ อ๋อ ครับ อืม
ก็ขายเรื่อยมาเนี่ยหลายหลายปีนะเนี่ยขายตรงเนี้ย
อืมครับผมครับผม ส่วนมากลูกค้าจะเป็นพวกกลุ่มไหนครับผม
โอ้ยเราบ้านมั่งที่อื่นมั่ง
อืม
บางทีก็ระยองมั่งอะไรเนี่ยก็มากันไกล
อืม
ทีก็ศรีราชาพวกหมออะไรอย่างเงี้ยอันนี้พวกทำงาน
ครับ
พวกเมสซูอะไรอย่างเงี้ยก็จะมากินกันเยอะๆไง
ครับวันหนึ่งขายเยอะไหมครับตอนนี้
โอ้ก็เยอะอยู่นะ
อืมทำคนเดียวเลยครับหรือว่าลูกสาว
ลูกสาวก็เพิ่งมาช่วยมันทำไม่ทันตั้งแก่ตั้งก่อนก็ทำคนเดียว
อ๋อ อ๋อทำไม่ทัน อืมส่วนมากหอยเหยอะไรเงี้ยเราเครื่องอยู่เรามาจากไหน
จะเอาตอนแรกจะเอาบ้านเราตลอดเลย
อืม
บ้านเราเขาจะเลี้ยงหอยเองไง
ครับครับ
แต่ตอนไหนเวลาไหนไม่มีก็ต้องไปซื้อที่ตลาด
อืม สมัยก่อนก็จะเป็นบ้านเราเองเพราะเป็นชุมชน
ใช่
ประมงอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่
อืมแล้วป้าทำพวกไอ้ นี่ทำเองหมดใช่ไหมครับ
ทำเองหมดเลย
ไอ้อะไรนะไอ้เขาเรียกแป้งใช่ไหม
ปรุงเองหมด ทำเองหมด
อืมทำแป้งทำอะไรเองหมดเลยทุกอย่าง
ใช่ใช่ตอนแรกไปซื้อตลาดมันไม่ดีไง
ครับ
เขาผสมเสร็จใช่ไหมมาถึงมันทอดไม่ได้
ครับ อืม
มันแบบมันยุ่ยอ่ะ เราก็ต้องมาเอาแป้งมันผสม
อืม อืม
นี้เราก็เลยคิดว่าเราทำเราเองดีกว่า
อืมครับ
เราต้องใส่รากผักชีกระเทียม
อืม
ปั่นแล้วก็ใส่ในแป้ง
อืม
ปรุงเครื่องเลย
อืม
ปรุงให้มันอร่อยเลยไง
ครับ ครับ
แล้วกินก็จะได้ไม่ต้องเติมเยอะ
อืมป้าขายแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ขายตั้ง3 โมงเช้า
อืม
3 โมงเย็นก็ปิดแล้ว
อืมหมด
หมดทิ้งบ่ายโมงก็หมด
อืม
มันยังไง
อืมทุก
ถ้าปิด
ครับ
ทุกวัน
ขายทุกวันอืมไม่หยุดเลย
ไม่เคยหยุด
วัน วันจันทร์ถึงศุกร์ก็ส่วนมากก็เป็น พนักงาน
<laughs> ใช่
เสาร์อาทิตย์นะครับ
เสาร์อาทิตย์นี่ขายดียาย
ทำไมชาวบ้าน
ชาวบ้านงานก็หยุดกันไงเขาจะมากินกัน
อ๋อก็มาซื้อกัน เห็นมีโต๊ะโต๊ะเดียวแล้วครับส่วนมากเขาจะกินยังไง
นู่นไงเยอะแยะ
อ๋อกินตรงไหนก็ได้
แต่ตรงไหนถ้าว่าคนมาเยอะก็จะให้เขาไปกินตรงนู้น
อ๋อ อ๋อครับ
เอาโต๊ะออกมาแต่อีมีเยอะ
อืม
แต่อีของชุมชนก็เป็นร้อยๆก็ตั้งได้
อืมอืม ครับผม แล้วป้าร้านป้าอยู่ตรงไหนครับซอยอะไร
อันนี้มันก็ซอยบางมุงอ่ะ
ที่เนี่ย รถไฟบางละมุงอ๋อครับผม
ต้องเข้าตรงเซเว่นวัดบางมุงอ่ะเห็นไหม
อืมครับครับ
ตรงเซเว่นอ่ะ
อืม
อันนี้ตรงนั้นมันจะเลยมาถึงท่าเรือตรงนี้
อืมอืม
มันจะอยู่
ขายจานเท่าไหร่ครับ
40 30ก็ขาย
ได้กำไรเหรอครับ
มันก็ได้ก็น้อยพออยู่ได้
อ๋อ
ไม่ต้องเอาเยอะ
อ๋อครับผม
40ใส่ไข่ต้อง2 ใบนะ
อืม
ใส่2 ใบเลย
เราจะมีคิดเปลี่ยนราคาอะไรเปล่าหรือไม่
ไม่มีแล้วแต่ถ้าคนกินอ่ะเขาจะบอกว่าเอา50นะป้า
อ๋อ
ก็ทำให้เขา
อ๋อ
ก็เยอะหน่อยไง
ครับ ครับผม
เขาจะบอกอย่างนี้